มาดูสาเหตุควันขาวใน D-Max กันบ้างนะครับ วันนี้เป็น D-Max ปี 09 นะครับ เทอร์โบรั่วนะครับ สาเหตุที่เกิดควันขาวครับผม ลูกค้าตั้งใจจะอัพเทอร์โบด้วย เราเลยแนะนำเป็นชุดนี้ครับเทอร์โบ 46 มิล SKS ตัวท็อปสุดนะครับ ทน boost ได้ 50 ปอนด์ขึ้นไปเลยครับ พร้อมกับชุดหัวฉีดบอสแท้ 947 แถมชุดปลอกด้วยนะครับ อันนี้ เรามาเริ่มงานกันเลยนะครับ หลังจากเปลี่ยนหัวฉีดเสร็จแล้วนะครับ ก็มาขึ้นแท่น test ดูรายละเอียดต่างๆครับ test รอยรั่ว ว่ามีการรั่วซึมไหมปรับปอนด์และก็ปรับการจ่ายน้ำมันให้เท่ากันทุกหัวนะครับ ขึ้น balance เหมือนอยู่บนรถจริงๆเลย ดูรายละเอียดให้ทุกขั้นตอนครับผม ต้องขึ้นกาถูกเท่านั้นถึงจะปล่อยงานนะครับ เสร็จแล้วเราก็พร้อมติดตั้งนะครับ เปลี่ยนชุดแหวนใหม่ให้ทั้ง 4 ตัว มาดูการติดตั้งเทอร์โบกันบ้างนะครับ ช่างไหมจัดให้ครับ นี่ครับ 46 SKS พ่น head เป็นสีดำตัดกับเทอร์โบโคตรหล่อเลย งดงามครับผม ไป test กันเลยนะครับ คันนี้เป็นกล่อง ECU Boost มานะครับ ผมลองขับแล้วเนี่ย มีอาการสะดุดมาซึ่งลูกค้าไม่ได้แจ้งตรงนี้ ก็เลยทำการปรับจูนให้ใหม่นะครับ เปิดมาปุ๊บ เจอว่าขั้นตอนการจุดระเบิดนะครับเขาจูนมาไม่ตรงนะครับทำให้เกิดอาการสะดุด ผมมาลอง test นะครับ ตอนนี้หายสะดุดเรียบร้อยแล้ว boost ติดไว ติดแค่รอบ 1,800 รอบเอง ยาง 55 ล้อขอบ 18 วิ่งสบายมากครับ ติด boost ไว ลอยตัวไวแบบนี้ประหยัดแน่นอนครับ การ test รถผมจะไม่ test แบบหนักๆนะครับ ผมจะ test ให้เหมือนกับการใช้งานในชีวิตประจำวัน เพื่อที่จะตอบโจทย์ลูกค้าได้ตรงกับการใช้งานในทุกๆวันนะครับ นี่ครับควันตุยๆนิดๆ 947 กับ boost แค่ใช้ประมาณ 30 นะครับ เพราะลูกค้าไม่อยากหักโหมมากกับเครื่องยนต์นะครับ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับ